วันนี้มาที่กลุ่มอาชีพนะคะ กลุ่มทอผ้ามัดหมี่ด้ายประดิษฐ์ของแม่บ้านบ้านเขวานะคะ ก็จะมีสมาชิกกลุ่มนะคะ แล้วก็กลุ่มได้ทำระเบียบข้อบังคับไว้นะคะ ก็มีความเป็นมาในการที่จะได้ร่วมทอนะคะ มีหลายหน่วยงานที่มาส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนนะคะ ตอนนี้ใช้โรงเรียนที่ยุบเลิกนะคะ ก็คือโรงเรียนบ้านเขวานะคะ ให้ใช้เป็นที่ทำการของกลุ่มนะคะสำหรับกลุ่มทอผ้ามัดหมี่ด้ายประดิษฐ์ของแม่บ้านบ้านเขวานะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นนะคะค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะ หลากหลายมากค่ะคุณผู้ชม ทอเสร็จแล้วก็จะมีการแปรรูปนะคะ แปรรูปแล้วก็ใช้ความรู้จากการที่ได้เรียนรู้จากเรื่องต่างๆนะคะ นี่การแซวเสื้อนะคะ แปรรูปจากผ้าทอ ก็มาตัดเสื้อนะคะ ตัดเสื้อเสร็จแล้วก็มาแซวนะคะ ปักแซวในลวดลายต่างๆ มีการออกแบบเองด้วย สวยงามค่ะคุณผู้ชม นี่คือแหล่งเรียนรู้บ้านเขวา ตำบลสุขสวัสดิ์ อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ